สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แก่กันเสมอมานะคะ สำหรับหลายๆท่านที่สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัว ตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตงดรับก่อนนะคะ หากเปิดรับเมื่อไรก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในคลิปถัดไป แล้วก็ในแถบเกี่ยวกับนะคะ ก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ ในหัวข้อที่ว่าโชครักโชคดีที่เป็นของคุณในเดือนกันยายนนี้ อันดับแรกนะคะ ขอดูคุณก่อนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณเองนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินแล้ว หรือบางคนบางท่านอยู่ในช่วงบริหารจัดการธุรกิจส่วนตัว และหลายคนทำงานที่เป็นเจ้าของกิจการ หัวหน้าเจ้านายนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าอสังหาริมทรัพย์ สถาบันการเงินต่างๆ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าตัวคุณเองพยายามที่จะหันหลัง หรือถอยห่างจากความรัก เพราะ ในอดีตที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ารักเป็นพิษนะคะ คุณก็เลยมุ่งหวังในการทำงาน สร้างเงินสร้างรายได้สร้างชีวิตนะคะ หมุนเงินหรือว่า ยกระดับฐานะตัวเองให้ดีขึ้น ความรักต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจ็บอีก เวลาที่คุณทำงานหรือสร้างรายได้หรือมีเม็ดเงินหรือมีตำแหน่งที่เลื่อนขึ้นหรือได้เปิดกิจการงานหรืออะไรก็ตามมาทำให้คุณชื่นใจ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณต้องการความมั่นคงในเรื่องของ การดำรงชีวิต ความเป็นอยู่นะคะ โชคดีของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณมีงานทำ มีรายได้ มีเม็ดเงิน สามารถบริหารจัดการ manage เรื่องเงินได้ ทีนี้เนี่ย ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ตัวคุณเองไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เจ็บปวด หรือในปัจจุบันตัวคุณเองยังมีความลังเลนะคะ ในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นในเรื่องของว่าบางคนบางท่านเนี่ย การงานการเงินทุกอย่างปกติดี แต่พอความรักปุ๊บ คุณมักมีคู่แข่ง หรือไม่นะคะ ตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจระหว่างคนสองคนจะเลือกใครดีก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใครกันล่ะคะที่เป็นโชครักโชคดีของคุณขอดูลักษณะ energy ของคนคนนี้หน่อย The Empress มาเลยนะคะ คนคนนี้ก็ว้าวเลยล่ะค่ะนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ ลมได้พฤษภกันมังกร ดินได้ เอ่อ ลมมิถุนตุลกุมค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร แต่ต้องบอกก่อนว่า สำหรับคุณนะ ถ้าได้เป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเนี่ยค่อนข้างส่งเสริมนะคะ เกิดความโชคดีหรือการเจริญรุ่งเรือง เกื้อหนุนเกื้อกูลกันดี ถ้าเป็นชาวธาตุดินก็มีความมั่นคงซื่อตรงต่อกัน ทีนี้ว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นคนที่หล่อสวย ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ดูพราวเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด มีโอกาสเป็น single mom single dad หรือเป็นม่ายหรือผิดหวังความรักมา คือต้องบอกว่าคนคนนี้ก็เจ็บมาปางตายไม่แพ้กันกับคุณ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่พึ่งพาใคร คนคนนี้เป็นคนโสดคนม่ายอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่า แต่ถ้าเป็นชาวธาตุลม นะคะ กับคุณอาจจะไม่ค่อยโฉลกนัก ชาวธาตุลมอาจจะมีอะไรปิดบัง หรือบางคนบางท่านอาจจะรู้จัก จากสื่อโซเชียล แต่ว่าในเดือนนี้ถ้าคุณรู้จักใครจากสื่อโซเชียลให้ระวังนิดหนึ่ง สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาแชทมาอาจจะไม่เป็นความจริงหรือบอกไม่หมด อาจจะมีการปิดบังอะไรบางอย่างคุณ แต่ถ้าเป็นชาว ธาตุไฟธาตุดินที่คุณไปเจอในงานอีเวนต์ต่างๆ แหล่งธรรมชาติ พลังงานธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น สวนสาธารณะไปเที่ยว ไปต่างประเทศ ไปในสถานที่ที่เป็นหุบเขา ต้นไม้ สวน การ์เด้นต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่เป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความสุข มีอากาศถ่ายเทเป็นที่กว้าง คุณจะเจอคนที่ค่อนข้างจะแมทกับคุณ หรือเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวและเป็นคนชัดเจนนะคะ ถ้าถามว่าเจอยังไงมีสองกรณีอย่างที่พูดไปข้างต้น สื่อโซเชียลค่อนข้างอันตรายในเดือนนี้ คืออาจจะมีความได้คุยแล้วก็ได้หยุดไป แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่ายังมีคนที่เป็นคนจริง ก็คือถ้าเจอในงานอีเวนต์หรือการเดินทาง หรือในแหล่งธรรมชาติแหล่งสวยงาม จะเป็นคนที่ใช่ของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วโชครักโชคดีที่ว่าเนี่ยดีอย่างไรนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าอะไรก็ตามที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด อาจจะเป็น รักสมัยก่อน รักหนังสือโซเชียล หรือแม้กระทั่งว่ารักต่างวัย ใดๆก็ตามที่คุณเคยผิดหวังเสียใจจนคุณกลัว คุณท้อ คุณกังวล เลือกคุณมีความรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว ขยาดแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะหมดสิ้นไปจากชีวิตคุณ การเริ่มต้นในเดือนนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีงาม สร้างสรรค์ จริงจัง เปิดเผย เติมเต็ม โชครักของคุณที่คุณจะได้มา มันมีสองกรณีหนึ่ง คุณได้จบพลังงานเก่าๆ แย่ๆ ที่หลอกลวง ที่ toxic ที่ ที่ปิดบัง ที่คบซ้อน ใดๆก็ตาม ขาดและจบจริง อะไรก็ตามที่มันติดอยู่ในหัว อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณไมเกรนขึ้นในอดีตที่ผ่านมา อะไรก็ตามคนหรือพลังงานหรือเรื่องราวต่างๆ ที่คุณยังฝังหัวฝังใจที่คุณยังแบกมันไว้อยู่ เดือนนี้จบค่ะ คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสร้างสรรค์อย่างมีแสงสว่าง และคนที่เข้ามาหาคุณพร้อมที่จะเติมเต็ม พร้อมที่จะเป็นครอบครัว คนคนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก็ผ่านอะไรมาพอสมควร แต่คนที่ผ่านมาหนัก แต่อดทนและมั่นคงได้คือชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็ผ่านอะไรมาเยอะในเรื่องของความรัก จนมีความรู้สึกว่า ปล่อยวางเรื่องความรักพอสมควร ไม่ใช่ว่ามีไม่ได้ มีได้ แต่คุณไปมุ่งเน้นเรื่องการสร้างอาชีพสร้างเงิน สร้างธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่มันเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับตัวเอง แต่พอความรักปุ๊บ คุณไม่ชอบคนเจ้าชู้ คุณไม่ชอบคนโลเล คุณไม่ชอบคนคบซ้อน จริงๆไม่ต้องชาวธาตุดินหรอก ธาตุไหนมันก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละนะคะ แต่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะแบบอีกแบบ ไม่เอาอะ เออ ปฏิเสธแบบชัดเจนเลยว่าถ้ามาแนวเจ้าชู้ มาแนวแบบหลอกลวงปิ้นป้อนอะไรเงี้ย คุณขยาดคุณไม่เอาแล้ว ทีเนี้ย พลังงานเหล่านี้จะจบ แล้วคุณจะเริ่มต้นกับคนที่พร้อมจะเป็นครอบครัวของคุณอย่างแท้จริง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะ take action ยังไงกับคุณในเดือนนี้ โรแมนติก เป็นคนหวาน เป็นคนน่ารัก เป็นคนช่างเอาใจนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเสมอต้นเสมอปลาย คนคนนี้ไม่ค่อยพูดเยอะ แต่จะแสดงออกให้เห็น ถ้าหากว่าตัวเขาเองมีลูกติด หรือตัวคุณเองมีลูกติดหรืออะไรก็ตาม ไม่เป็นปัญหา smooth เข้ากันได้ ทุกฝั่งทุกฝ่ายนะคะ คนคนนี้จะใช้เวลาพิสูจน์นะคะ คนคนนี้เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีในตัวเอง นั่นหมายความว่า ยิ่งถ้าเป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาวเมษ ราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ หรือเป็นสิงห์ธนูถัดลงมาก็ได้ ถ้าคุณได้เจอชาวธาตุไฟนะบอกได้เลยคนคนนี้นะคะ รักในเกียรติศักดิ์ศรีตัวเอง แล้วเขาพร้อมที่จะให้เกียรติคุณเช่นกัน เขาให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเองอย่างไร เขาให้คุณเสมอกัน หรือคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่าง ต่างทางไกลก็ได้ที่ได้มาเจอนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดคนคนนี้นะคะ จะทำทุกอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เนื้อคู่คุณมาแล้วค่ะในเดือนนี้ มีโอกาสได้สมหวัง ส่วนใครบางคนนะคะ ที่ยัง ยังแอบนึกถึงคนเก่าๆ อยากให้กลับมาแวบๆเนี่ยนะคะ ยังมีความไม่กล้าเปิดใจกับคนใหม่ๆ ก็ต้องบอกว่าคนเก่าๆมีแนวโน้มกลับเข้ามาไหม มีโอกาสแต่เปอร์เซ็นต์ไม่สูง เว้นแต่ว่ามีความเป็น energy เนื้อคู่จริงๆ แล้วกลับเข้ามาแล้วเขามาแล้วดีกว่าเดิม มีโอกาสเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เยอะนะคะ เราเห็นเป็นคนใหม่ๆในปัจจุบันมากกว่า ต้องบอกเลยว่าการเริ่มต้น chapter ใหม่ ความรักครั้งใหม่ของคุณได้เกิดขึ้น บางคนบางท่านอาจจะได้พบรักจากโปรเจกต์ จากงาน จากที่เป็นลูกค้า คู่ค้า หุ้นส่วนใดๆก็ตามได้มาดิว ต้องบอกเลยว่าพลังงานการเจอในงานอีเวนต์หรือภารกิจค่อนข้างโดดเด่นกว่าสื่อโซเชียล สื่อโซเชียลก็เจอได้ แต่ต้องใช้เวลาในการดู นับจากเดือนกันยาไปอ่ะ คุณต้องพิสูจน์ประมาณไม่น้อยกว่าหกเดือน แต่ถ้าเจอตัวเป็นๆเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้ จะได้พูดคุย แล้วคนคนนี้นะ พร้อมที่จะเข้ามาทักมาคุย หรือมาให้คำแนะนำ หรือมาพูดคุย อย่างเป็นทางการ อย่างให้เกียรติ ดูยิ่งใหญ่มาก ดูเล่นใหญ่ไหม ไม่เชิงว่าเล่นใหญ่ แต่คนคนนี้เขาพร้อมเดินหน้าไปกับคุณนะเขาอาจจะดูคบยากนิดนึง อาจจะดู ดูเข้าหาดูเกร็งๆนิดนึง ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีความเป็นผู้รู้ ทรงภูมิใดๆก็ตาม หรือดูไฮโซมาก สำหรับคุณรู้สึกว่า อุ๊ย โห เราจะเข้าถึงเหรออะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ คนคนนี้จริงๆเราเป็นคนเรียบง่าย เพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ หรือสไตล์ของคนที่ลักษณะความเป็นผู้นำอาจจะดูโดดเด่น และดู ดูสูง ดู ดูไฮโปรไฟล์ไปนิดนึง แต่จริงๆไม่หรอกค่ะ เขาเป็นคนที่มีพลังงานที่ดี เพียงแต่ว่าถ้าสนิทด้วยหรือได้คุยได้เริ่มต้น มันจะโฟลว์ มันจะไปได้เร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะ เขาอยากคุยอยากรู้จักอยากเรียนรู้คุณให้มากกว่านี้ และเขาเองอะค่ะอยากจะบอกคุณว่าเขามี คือคนคนนี้เป็นคนคุยเก่ง ถ้าเป็นชาวธาตุไฟนะคุยเก่งแน่นอน เขาจะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดสรรหาเรื่องมาชวนคุณคุย คุณอาจจะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ คุณจะชอบฟังแล้วยิ้ม คุณจะมีความรู้สึกว่า อืม เพลินดีเนาะ ฉลาดเก่ง คุณจะรู้สึก แต่ก็มีความรู้สึก ทั้งนับถือและเกรงเกรงเขาในความเป็นผู้นำ คือเขาไม่เชิงว่าจะมาบังคับหรือ pressure คุณ แต่ด้วยความที่เขาอาจจะ บุคลิกภาพเป็นผู้นำ เป็นนักคิดนักลงมือทำ คุณอาจจะเห็นความเก่ง เก่งกาจของเขา ความเป็น leadership ของเขา แต่ทางนี้ทางนั้นคุยกันได้ ตกลงกันได้ แล้วคนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเขา ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องคิดว่าเขาเข้าถึงยาก เขาเป็นคนมั่นคง เขาเป็นคนหนักแน่นนะคะ คบใครคบจริง นะ คนคนนี้ฉลาดพูด ฉลาดคิด และเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือ move on ไปกับคุณไปด้วยกัน นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนพราวเสน่ห์ แต่เขาอยากให้คุณ อย่ากังวลเรื่องของการคบซ้อนหรือใดตัวเขาเองก็ไม่ปรารถนาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว แต่เขาอาจจะบอกคุณนิดนึง เขาเป็นคนขี้หวงขี้ห่วงแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คุณเข้าใจเขาด้วยว่าเวลาที่คบหากันเนี่ย ตัวเขาเองอาจจะมีแอบมีมีแผลในใจนิดนึงตรงที่ว่า ไม่ชอบการคบซ้อน ไม่ชอบการไม่ชัดเจน หรือไม่ชอบคุยหลายคน เขาอาจจะมีความ คลางแคลงกับคุณนิดนึงในทีแรกๆ แต่ท้ายที่สุดเนี่ย พอคบหากันไปจริงๆ คนคนนี้จะมีความรักความห่วงคุณบวกกับคนคนนี้มีความมั่นคงในชีวิต มั่นคงทางจิตใจ มั่นคงมั่นคงทางจิตวิญญาณ มั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีไม่น้อย อันนี้ของแถม ส่วนของจริงคือใจของเขานะคะ เขาอยากจะบอกแบบนี้ว่าอย่ากังวลอย่ากลัวเขา อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อย่าคิดว่าเขายากแก่การคบหา ถ้าหากอยู่ไกลกันนะคะ เขาจะบอกว่าเขามีความมั่นคง ระยะทางเป็นเพียงระยะทางสั้นไกลยาวกี่กิโลกี่ไมล์ ระยะทางเท่าเดิม แต่คนคนนี้เขาบอกเลยว่าเขามีอุปนิสัยความเป็นผู้ใหญ่ แล้วรักเดียวใจเดียวแล้วรักจริง อาจจะมีข้อที่เขารู้ตัวเอง เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอาจจะดูเป็น คนคอยจัดการหรือจัดสรรหรืออาจจะเป็นห่วงเป็นใยคุณมากไปนิดนึง อยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ ถ้าคุณชอบถือว่าเป็นโชครักโชคดีของคุณเลยล่ะค่ะนะคะสำหรับการได้คนเก่งๆ แล้วคนที่มั่นคงและรักคุณจริงๆ เข้ามาอยู่ในชีวิต คุณกับคนคนนี้ถ้าเน้นเป็นชาวธาตุไฟต้องบอกเลยว่า ชาวธาตุไฟจะส่งเสริมคุณ ทั้งกายทั้งใจให้เจริญรุ่งเรือง คือมันเป็นความแมทช์กันนะคะ ต้องบอกก่อน ส่วนอุปนิสัยเนี่ยเขาก็มีความหวานความโรแมนติก แต่ถ้าเป็นชาวธาตุดินด้วยกันก็ต้องบอกว่าก็มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนส่องกระจกแล้วเห็นตัวเอง แต่ว่าก็มีความมั่นคง สร้างครอบครัวสร้างอนาคตสร้างเงินสร้างงานไปด้วยกัน ทีนี้เรามาขอดูนะคะคำแนะนำให้คุณหน่อย ตัวคุณเองไม่ติดอะไรคุณอะเวลาที่รักใครคุณก็รักจริง คุณก็พร้อมจะพัฒนาถ้าจับเอาจริงๆนะ แต่คุณเป็นคน workaholic คุณเป็นคนบ้างาน แต่คุณเป็นคนรักครอบครัว เป็นคุณแฟนที่ดี เป็นคุณสามี เป็นคุณภรรยาที่ดี เวลาที่คุณรักใครเนี่ย คุณให้หมดใจ คุณรักแต่คุณต้องการความรักที่มันเย็น ไม่หวือหวา ไม่โลดโผน ไม่ต้องทะโย ทะยานอะไรขึ้นสูงมาก ไม่เอาหวือหวา แต่คุณต้องการความรักที่เย็นใจ ที่สบายใจ จริงใจ บริสุทธิ์ใจต่อกัน ส่วนมีหน้าที่ทำงานก็ทำไป ทีเนี้ยอยากจะบอกว่า บางคนบางท่านนะมีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆในอดีต กลับเข้ามา energy คนเก่ามีความเป็นโชครักโชคดีอยู่พอสมควร คนปัจจุบันใหม่ๆนะคะ ที่มีบุญเก่าในอดีตชาติ แล้วมาเกื้อหนุนในชาตินี้ก็มี แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณลองเปิดใจคุยคบหากัน คุณจะรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด แล้วสานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วรู้สึก ถูกโฉลกอะนะคะ แนวโน้มต้องบอกเลยว่าคำแนะนำสำหรับคุณ ก็คืออยากให้คุณลองเปิดใจเนาะ แม้คุณจะทำงานหนักหรืออะไรก็ตามเนี่ย อยากให้คุณแบ่งสรรแบ่งเวลาให้เหมาะสม สำหรับท่านใดก็ตามที่รอคนเก่าๆ มีโอกาส คนเก่าๆเห็นอยู่พอสมควร คนปัจจุบันมีคนทางไกลมีต่างประเทศต่างชาติมี แต่อยากจะบอกคุณว่าในเคสที่จบไม่สวยในอดีตนะไม่ต้องไปนึกถึงนะคะ เพราะจริงๆในพื้นดวงมันต้องจบเพื่อเริ่มใหม่กับคนปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นคนเก่าที่ไม่ได้มีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งหรือชู้สาวที่เป็นรักสามเศร้า แต่เป็นรักษาที่ว่าแยกไปทำงาน แยกไปเรียนต่อแล้วกลับมามีโอกาสจะเป็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินโชครักโชคดีของคุณ มีสองแพร่งค่ะ เก่า และปัจจุบันหรือคนใหม่เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำ คุณไม่ต้องไป ไปเซตมันขึ้นมาว่าฉันอยากได้คนเก่า ฉันอยากได้คนใหม่ แต่จง manifest หรืออธิษฐานจิตว่า คนที่เป็นคู่ของคุณที่มามอบโชครักและโชคดี ทำให้คุณมีความรู้สึกสุข และพบความสุขอย่างแท้จริงดีกว่า คนเรานะคะ ไม่ว่าจะใหม่จะเก่า ถ้ามันจะใช่ มันก็ใช่ แต่ขอให้คุณมีสติในการดูนะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กัน แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ต้องบอกเลยว่าโอกาสถ้าเป็นคนใหม่ๆ ชัดเจนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าร้อยเลยก็ได้ นี่ค่ะรักแท้อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึก สิบสี่ อีกครั้งหนึ่งแบบเงียบๆแบบนิ่งๆของคุณก็ได้นะ คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะ คนคนนี้ทำให้คุณใจเต้นแรง ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมี passion มันมีความลุ่มหลงหลงเสน่ห์ โดยเฉพาะชาวธาตุไฟพูดเลย ธาตุดินด้วยกันก็ได้ แต่ธาตุลมให้ระวังนะ ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น energy ที่กระตุ้น passion ของคุณดีมากๆ มีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆ ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนจะรู้สึกโหยหาคิดถึงถวิลหา แนวโน้มพูดเลยได้เริ่มต้นแบบชัดเจนเปิดเผยแบบ จากที่คุณไม่ต้องการความรักที่หวือหวา กลายเป็นว่าภายใต้ความสงบนิ่งของคุณน่ะ คุณหวือหวาอยู่ข้างในของคุณน่ะ โลดโผนอยู่ในใจของคุณน่ะ ตื่นเต้นใจเต้นแรง คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงคนนี้อย่างบอกไม่ถูก คุณรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันเร่งเร้าไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่คุณเก็บอาการดีนะ คุณนิ่ง คุณรู้จักที่จะพูด รู้จักที่จะแสดงออกแบบเหมาะสม คุณเก็บอาการดี แต่ในใจของคุณเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว เพราะคุณเจอคนที่ใช่ แล้วคุณเชื่อเลยว่านี่คือเนื้อคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นแนวโน้มพูดได้เลยค่ะว่า กันยานี้ โชครักโชคดี มีอนาคต มีความสมหวัง มีความชัดเจน มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างเลือกกัน แล้วเดินหน้าไปด้วยกัน ขอดูบทสรุปค่ะ ต่างคนต่างเหมือน เหมือน เหมือนว่าที่ผ่านมาบางคนบางท่านอาจจะขยาด อาจจะกลัว โดน โดนผิดหวัง โดนหลอกลวงเนาะ แต่มันแปลกนะคะ พอคุณสองคนมาเจอกันอะ มันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากัน มันคุยกันรู้เรื่อง มันเคารพกันบอกไม่ถูก บางคนบางท่านก็เป็นสายเดียวกัน สายมู สายไหว้พระ สายทำบุญ ชวนกันไปไหว้พระทำบุญ ก็มี บางคนบางท่านน่ะรู้สึกแบบคุ้นหน้าคุ้นตากัน แม้จะเป็นคนใหม่ในชีวิตนี้ก็ตาม แต่รู้สึกเห็นคุณค่า รู้สึกจับจิตจับใจบอกไม่ถูก แต่รู้สึกว่าใช่ แล้วพร้อมที่จะจริงจังทั้งสองฝ่าย คุณเองก็จริงจัง เขาเองก็จริงจัง เกรงกันทั้งคู่ แต่ท้ายที่สุดคุณสองคนนะ เวลาคบกันจริงๆอ่ะ เหมือนเด็ก งงแงงงงแงงนะคะ เงี้ยวๆอะไรของคุณไป คือมุมไหนก็ตามที่คุณดูเหมือนก้อนหิน คุณนิ่งๆอ่ะ ชาวธาตุดินแบบนิ่งๆ คีบผูดูผู้ใหญ่ พอคุณมาเป็นแฟนกับคนนี้นะ คุณจะมีอาการแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนที่ลูกน้องคุณไม่เคยเห็นหรือคนรอบข้างไม่เคยเห็นน่ะ เหมือนตาเยิ้มยิ้มบอกไม่ถูก แต่ไม่เสียจริตมากนะ แต่จะดูมีความสิบสี่อีกครั้งอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน คุณทั้งคู่จะรู้สึกคิดถึงแต่การอยากคุย คุยแล้วก็ไม่อยากวางอยากมองหน้ากัน อยาก อยากอยู่ใกล้กันถ้าอยู่ไกล แต่ท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ ต่างคนต่างเลือกกัน คุณทั้งคู่โชครักของคุณคือ ต่างคนต่างรักต่างเลือกกัน เป็นเนื้อคู่ของกันและกันแล้วซื่อสัตย์ ไม่พึงประสงค์ในเรื่องของรักซ้อนหรือการเผื่อเลือกชัดเจน โชคดีคืออะไร โชคดีที่คุณทั้งคู่ได้เกิดมาเจอกันและโคจรมาเจอกันในเดือนกันยายนนี้ แล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีงาม ดีต่อชีวิต ดีต่อจิตใจของคุณทั้งคู่เหลือเกิน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม ดีงามมากๆ ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองภารกิจหน้าที่การงานใดๆ คุณทั้งคู่มีความเข้าใจกัน คุณทั้งคู่ไม่ทะเลาะกันเรื่องงานยุ่ง เพราะเป็นคน workaholic ทั้งคู่ แล้วก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าในกันและกันทั้งคู่ และเป็นคนที่รักในความซื่อสัตย์จริงจังจริงใจ สร้างอนาคตสร้างครอบครัวชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแล้วยินดีกับชาวธาตุดินด้วยนะคะ อยากให้คุณฟังไว้รับไว้นี่คือเรื่องราวดีๆ โชคดีที่เป็นของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ เปิดใจรับ ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ คุณคู่ควร อย่าลืมมาเม้นเมาส์ข้างล่าง เล่าสู่กันฟังด้วยนะว่าเจอแล้วรับแล้วนี่คือโชครักโชคดีที่เป็นของคุณโดยแท้จริงนะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์เมาส์เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรอาจารย์รอยินดี นะคะ ให้คุณได้สำเร็จในเร็ววันนะคะ ส่วนท่านใดกดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เมาส์ใดๆแล้วขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แก่กันเสมอมา ขอบคุณท่านที่มาดูชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขอบคุณชาวสองทุกธาตุทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ